สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์นะวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้ พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่เจ็ดถึงสิบสองนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่าชัยชนะเหนือความตาย พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า ในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมทำพิธีหักขนมปังเปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลายและเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ในห้องชั้นบนที่เราประชุมกันนั้นมีตะเกียงหลายดวง ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อยุทิกัสนั่งอยู่ที่หน้าต่างกำลังง่วงนอนมากขึ้นทุกทีระหว่างที่เปาโลยังสอนยืดยาวต่อไปในที่สุดเขาผล็อยหลับและตกลงมาจากชั้นสาม เมื่อยกขึ้นมาก็พบว่าเขาตายแล้ว แต่เปาโลลงไปและก้มตัวกอดเขาไว้แล้วบอกว่า อย่าตกใจไปเลยเพราะว่าชีวิตยังอยู่ในตัวเขา เมื่อเปาโลกลับขึ้นไปห้องชั้นบนท่านหักขนมปังและรับประทานอาหาร แล้วสนทนากับพวกเขาต่อจนสว่างจากนั้นท่านก็ลาไปเขาทั้งหลายจึงพาชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไป และพวกเขาก็ได้รับการหนุนใจไม่น้อยนะ ขณะที่อาจารย์เปาโลกำลังอยู่ที่กรีซเนี่ยท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ในเมืองโครินธ์นะคะจากที่นั่นเปาโลก็เขียนจดหมายไปถึง พี่น้องที่ที่กรุงโรมนะคะ ถึงแม้ว่าเปาโลจะยังไม่ได้ไปที่กรุงโรมก็ตามนะคะแต่เราแต่เหล่าผู้เชื่อเหล่านั้นก็ได้ก่อตั้งคริสตจักรขึ้นแล้วนะคะ เพื่อทำไมคะเพื่อรองรับ คนต่างชาติที่เชื่อในพระเจ้าเปาโลเขียนจดหมายไปบอกว่าท่านเองกำลังวางแผนที่จะไปเยี่ยมผู้เชื่อที่โรมอยู่แล้วนะคะ มีผู้ร่วมงานกับอาจารย์เปาโลหลายคนนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของคริสตจักรต่างๆที่อาจารย์เปาโลเองได้ตั้งต้นใน เอเชียนะ แต่ละคนก็นำเงินถวายจากคริสตจักรของตนไปมอบให้กับผู้เชื่อที่เยรูซาเล็ม การที่เปาโลให้แต่ละคนนำของขวัญมามอบให้เองนะคะทำให้ทำไมคะทำให้เกิดความสัมพันธ์โดยส่วนตัวนะคะกับ ผู้ที่ให้ผู้ที่มีส่วนในการให้แล้วก็ผู้รับเองด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่ผู้ที่เชื่อ ทั้งเป็นการสอนในคริสตจักรอย่างดีในเรื่องของการให้นะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะคะ เพราะแต่ละคนได้กลับไปรายงานต่อคริสตจักรของตนในสิ่งที่เขาได้เห็นในสิ่งที่เขาได้พบแล้วก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือนะคะ และในช่วง เวลานั้นเองนะพระคัมภีร์ว่าเป็นเรื่องเป็นช่วงเวลาที่คนยิวได้ฉลองเทศกาลปัสกาต่อเนื่องไปจนถึงเทศเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อพระคัมภีร์บอกว่าณเวลานั้นที่ห้องชั้นบนมีการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าเนาะ อาจารย์เปาโลท่านอยากใช้เวลากับพี่น้องเหล่านั้นนะพระคัมภีร์ว่าท่านใช้เวลานะ เทศนาหรือว่าพูดคุยยืดเยื้อไปจนกระทั่งถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะ และที่ห้องนั้นก็มีการจุดตะเกียงนะเราต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนไม่ได้มีไฟฟ้าเหมือนสมัยปัจจุบันก็ใช้ตะเกียงในการเพื่อให้ความสว่างนะคะ ตะเกียงหลายดวงก็ถูกจุดขึ้นนะคะ เมื่อตะเกียงหลายดวงจุดขึ้นความร้อนจากตะเกียงก็เพิ่มมากขึ้นนะคะประกอบกับคนในห้องนั้นนะห้องชั้นบนนั้นชั้นสามนั้นก็มีคนจะเป็นจำนวนมาก ห้องก็อาจจะมีความอบอุ่นถึงขั้นว่าร้อนนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะพระคัมภีร์ว่าชื่อยุทิกัสนะคะนั่งอยู่ที่หน้าต่างนะคะ พระคัมภีร์ก็บอกว่ายุทิกัสก็ทำไมคะเผลอหลับแล้วก็พลัดตกลงจากหน้าต่างชั้นสามตกไปยังพื้นนะคะ เสียชีวิตทันทีซึ่งการเสียชีวิตของยุทิกัสเนี่ยลูกาซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ยืนยันว่ายุทิกัส ตายแล้วหลังจากที่ตกลงมาจากชั้นสามทันทีนะคะ พี่น้องเราลองคิดถึงเหตุการณ์จู่ๆเมื่อกำลังที่มีการสนทนากันเกิดขึ้นมีการพูดคุยกันอาจจะมีการหนุนใจซึ่งกันและกันคนจำนวนมากจู่ๆยุทิกัสก็พลัดตกลงไปนะถึงพื้นแล้วก็ตายคงจะสร้างความตกใจให้กับคนที่มาร่วมนมัสการเวลานั้นไม่น้อยนะ ซึ่งจู่ๆก็มีคนทำไมคะตกลงไปตายต่อหน้าต่อตานะลองคิดถึงสภาพเวลานั้น หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับพระคัมภีร์บอกว่าอาจารย์เปาโล ลงไปแล้วก็ก้มดูยุทิกัสแล้วก็กอดเขาไว้แล้วก็แล้วก็บอกว่าอะไรคะไม่ต้องกลัวเพราะว่า ยุทิกัสยังไม่ตายพี่น้อง มันอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในเวลานั้นว่า <coughs> เป็นไปได้ยังไงที่ยุทิกัสยังไม่ตายซึ่งลูกาเองก็ในฐานะที่ลูกาเป็นหมอนะลูกาเองก็ยืนยันว่ายุทิกัสตายแล้ว แต่ในที่นี้อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่ายุทิกัสยังไม่ตายซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมากสำหรับคนที่เจอในเหตุการณ์นั้น และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ อาจารย์เปาโลเมื่อบอกอย่างนั้นแล้วก็ พระคัมภีร์บอกว่าอาจารย์เปาโลก็กลับขึ้นไปที่ห้องชั้นบน ทำพิธีมหาสนิทหักขนมปังกินอาหารต่อแล้วก็สนทนากับคนที่มาร่วมนมัสการในเวลานั้นจนสว่างและท่านก็จากไป นะ พี่น้อง อาจารย์เปาโลกลับขึ้นไปห้องชั้นบนทันทีทำพิธีมหาสนิทหักขนมปังต่อเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเหมือนเมื่อกี้ยุติกัสไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเนาะยุติกัสเสียชีวิตลงนะแต่อาจารย์เปาโลทำทำทุกอย่างเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติมาก ทั้งๆที่ยุติกัสเพิ่งตกลงไปตายนะคะ พี่น้องสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงเนาะกับ ผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมนั่นก็คือเอลียานะเอลียาที่ทำคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะในหนึ่งพงศ์กษัตริย์ พระคัมภีร์ว่าแล้วท่านก็เหยียดตัวลงทับเด็กนั้นสามครั้งนะคะและร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอชีวิตเด็กคนนี้เข้ามาในตัวเขา เอลียาได้ทำการอัศจรรย์ช่วยเหลือเด็ก และเด็กคนนั้นก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆและในสองพงศกษัตริย์นะเอลิชาก็ทำเช่นเดียวกันนะคะใน ในสองพงศกษัตริย์บทที่สี่ข้อสามสิบสี่ สามสิบห้าบอกว่าแล้วท่านขึ้นไปนอนทับเด็กให้ปากทับปากตาทับตาและมือทับมือเมื่อท่านเหยียดตัวของท่านลงบนเขาเนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นนะคะ นี่คือการอัศจรรย์ที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำเอลียาทำเอลีชาทำซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นสิทธิอำนาจที่พวกท่านทำได้นั้นไม่ได้เป็นมาจากตัวของเขาเองนะแต่เป็น สิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงประทานให้นะ พี่น้องรักพระเจ้าทรง มีอำนาจเหนือความตายนะพระเยซูคริสต์ทรง มีสิทธิอำนาจพระองค์มีชัยชนะเหนือความตายแล้วบนไม้กางเขนและสาวกของพระองค์ก็มีสิทธิอำนาจเหล่านั้นในการที่จะช่วย มีชัยชนะเหนือความตายด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าสิทธินี้เป็นสิทธิที่พระเจ้าทรงประทานให้กับสาวกของพระองค์ พระเจ้าทรงประทานสิทธิเหล่านี้เพื่ออะไรคะไม่ได้เพื่อให้คนเหล่านั้นได้อวดตัวเองนะแต่เพื่อพันธกิจของพระเจ้าจะเป็นพระพรและเกิดผล ในแผ่นดินโลกนี้และนำคนเหล่านั้นให้มาถึงความรอดในพระเจ้าด้วยการช่วยเหลือคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บป่วยนะพระมีพระเยซูทรงรักษาอะไรคะคนง่อยคนตาบอดคนหูหนวกคนเป็นใบ้คนผีเข้านะทุกอย่างนะนี่คือการสำแดงความรักของพระเจ้าให้คนเหล่านั้นได้เห็นถึงความรักของพระองค์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราสาวกก็ได้รับสิทธิอำนาจเหล่านี้เช่นเดียวกันและหลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าคนคนทั้งหลายก็พาคนคนยุทิกัสเนี่ยกลับไปและเขาก็ได้รับการหนุนใจพี่น้องเมื่อยุทิกัสฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วเขาก็กลับไปนะคะ คนเหล่านั้นที่เขาได้เห็นเหตุการณ์พระคัมภีร์บอกเขาได้รับการหนุนใจจากการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น พี่น้องที่รักพระเยซูคริสต์ทรงมีอำนาจเหนือความตาย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ไม่มีสักสิ่งเดียวในโลกนี้ที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้พี่น้อง เมื่อเรามีปัญหาหรือว่าเรามีอุปสรรคต่างๆเราที่เราต้องเผชิญในโลกนี้นะคะ ให้เราฝากปัญหาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไว้กับพระเจ้าพระเจ้าทรงรู้ว่าเราเอง มีความคิดมีสติปัญญาที่จำกัด แต่ในพระเจ้าไม่มีความจำกัดพี่น้องเพราะฉะนั้น ให้เราฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปกับพระเจ้าและโดยสิทธิอำนาจฤทธิอำนาจที่พระเจ้ามีจะทำให้เราสามารถผ่านพ้น ช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นไปได้นะขนาดความตายพระเจ้ายังชนะมาแล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ในพระองค์ให้เราเชื่อและวางใจพระองค์แล้วก็แผนการและน้ำพระทัยที่ดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์อย่างแน่นอนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีชัยชนะมีอำนาจเหนือความตายพระองค์เจ้าค่ะและทำให้ข้าพระองค์มั่นใจว่าไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นไปไม่ได้เมื่อเราวางเรื่องราวต่างๆนั้นไว้ในการทรงสถิตและการทรงนำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงประทานให้เราทั้งหลายมีความเชื่อและวางใจในพระองค์อยู่เสมอในทุกๆวิถีทางที่เราดำเนินชีวิตนี้ให้เราฝากไว้ในพระหัตถ์และการทรงนำของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ